สวัสดีครับ No, yeah. Whoa, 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 oh. I know. Oh, oh. เมื่อพร้อมใจก็เจอใจหลายใจรักสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักก็เลยพักหัวใจเอาไว้ไม่รักใครก็เลยยังสนใจ ไม่รู้เธอจะหาว่าผิดไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันแบบไหน I want to know ใช่ไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อยากจะร้องแล้ว พยายาม จะไปหา แต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร แต่วันที่ฉันนะ ก็ได้อยู่ ไม่ก็จะหัวความโสดเขาแล้ว รอเวลาก่อน วันพรุ่งนี้ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกัน มันยังร้องกันในวันนั้น ถ้าเธอมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า Yeah. Ooh, I want to know. จะรอได้ไหมจะรอได้ไหม ใจ ก็เธออยู่เสมอ ก็ยังจะไปหา แต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร แต่วันที่ฉันนั้น ก็ได้อยู่ ไม่ที่เราจะหัวความโสดเขาแล้ว
ยังไม่พร้อมที่จะรัก
ที่จะรักมันยังพร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร รอเวลา วันพรุ่ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักแกช่วยบอกนะ
ไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากคบกันในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าเธอมีใจ รอได้ไหม
อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า ฉันมีใจแต่จะมีใครหัวใจมันท้องไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องกล้วยอยากเธอช่วยใจจริงๆฉันอยากจะรักคงไม่นานเท่าไรวันนั้นที่ฉันจะกลับมารักใครเธอรอได้ไหม
มันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อย
วันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกัน
ไม่พร้อมที่จะคบ
ที่จะคบ
มันอยากพบกันในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าเธอมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า
รอได้ไหมครับ
แอฟ
รออะไร
ฝากให้น้องคนเล็กถ่ายอ๋อ
ฝาก ยังไม่กินเลย
วิดีโอเหรอ
แบ่งหน่อยได้ไหม
วิดีโอใช่ไหม
ทานอะไรกันครับ French fry นะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนนะครับวันนี้ก็เตรียมเพลงมา เยอะแยะเลยนะครับมีหนึ่งเพลงเมื่อกี้ร้องเพลงตัวเองแล้วขออนุญาตนะครับอีกเพลงนึงขอ ดีไซน์ R&B ใช่ไหมครับเราขอร้องเพลงแบบ R&B แบบ international หน่อยครับจัดได้ ไอเต้นขึ้นหน่อยไอเต้นขึ้นหน่อยเป็นเรื่องไหม ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าก็ไม่แล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าจุดเศร้าแล มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าจุดเศร้าแล มอเตอร์ไซค์ห่างจากลูกกัน คุณเกาะกันรักจากตัวจนหัวแดง ปิกอัพกันโตโตห่างรักแท้ มาเที่ยวมาแวะส่งเจ้าไอ้กับเขา ดูไอ้กับเขาใช่ไหม ใครร้องเป็นบ้างอ่ะ ช่วยร้องด้วย เขามีรถรับส่ง โชคยกมือ ให้เรา เขามีรถมาอวด เป็นตำรวจรอ ได้ร้อยมา อยากจะมี เธอ อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน เย้ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ โอ้โห มีเงินนานไปมา เดี๋ยวใครร้องเพลงนี้ได้มีรางวัล เออ
พี่มอสขอท่าสไว้หน่อย
เอามันจบแล้วเนี่ย เขามีรถรับส่ง เฮ้ยร้องได้ทุกคนเลยเว้ย เขามีรถมาอวด
เป็นตำรวจรอ
นี่เลยเจอแล้วครับ
นายร้อยมา
อยากจะมีรถปิกอัพขับเหลือเกิน มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเอาแม่ ไม่รู้เรื่องด้วย กู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ โอ้โหตัวจริงด้วย
ไม่ได้เว้ย
ชื่ออะไรครับพี่ พี่เล็กครับผมฟังกี่เดือนขนาดนี้ครับผม ครับผมว่าวลาวได้ป่ะครับผม
ก็ได้ครับ
โอ้
เมื่อไหร่ครับ
พี่เล็กครับพี่เล็กถูกใจผมมาก ผมไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย พี่เล็กครับผมให้สายสะพายพี่เลยครับ
บอก
ครับผมพี่เล็กครับ เดี๋ยวพอใส่เสร็จนะครับ พี่เล็กก็ร้องมาเลยนะครับเพลงผม ครับผม เป็นไงครับพอใส่นี่ปุ๊บจะดูหล่อทันที
พี่มอสใส่ข้างหลังหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ฮะ
เป๊กใส่พี่ข้างหลังนะมันจะได้ไม่ตึง โอ้โหแล้วพี่ก็แหมคุณอยู่กับเคนธีรเดช เดี๋ยวใส่ข้างหลังปั๊บนี่ใส่ตรงนี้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 เนี่ยมีกางเกงในอ่ะ นี่ เฮ้ยไม่ดีกางเกงในพี่อีก นี่ดึงมานี่
พี่มอสทำแล้วผมเปล่า
นี่โอ้โห
ไหนโชว์ข้างหลังเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ โอ้โหพี่สุดยอดมากเลย นี่เรื่องของเพื่อนนะ โอเค ขอบคุณครับเป๊กเชิญต่อเลยครับผม
ขอเสียงให้พี่มอสหน่อยครับ โอเค งั้นจัดไปครับอีกหนึ่งเพลงครับ
ไปแล้ว ไม่สงสัยพอคอนเสิร์ตปุ๊บ ก็เหลือแต่กางเกงอ่ะ
จะไป เหนื่อย เหนื่อยตั้งแต่เต้นอยู่ข้างหลังแล้ว